เนมิราชชาดก ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ นครมิถิลาแห่งแคว้นวิเทหะ มีราชวงศ์ที่สืบทอดธรรมเนียมอันประเสริฐยิ่ง กษัตริย์ทุกพระองค์เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเกศาหรือผมงอกขาวเพียงหนึ่งเส้น ก็จะทรงสละราชสมบัติออกผนวดเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรภาวนาจนบรรลุฌานสมาบัติ แล้วไปบังเกิดในพรหมโลก ธรรมเนียมนี้สืบทอดกันมายาวนานถึง แปดหมื่นสี่พัน พระองค์ กษัตริย์องค์ที่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในวงนี้คือพระเจ้ามัคคะเทวราช ซึ่งต่อมาเมื่อทรงเห็นพระเกศางอก ก็ได้ออกผนวดตามราชประเพณี และทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ราชตระกูลของพระองค์สืบทอดเชื้อสายแห่งวงบรรพชิต เช่นนี้ตลอดไป เมื่อสวรรคตแล้วพระองค์ก็ไปบังเกิดในพรหมโลก กาลเวลาผ่านไปจนถึงกษัตริย์องค์ที่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระพรหมคเทวะ หรือพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ ทรงตรวจดูด้วยฌานสมาบัติ และพบว่ากษัตริย์องค์ต่อไปจะไม่สามารถรักษาประเพณีนี้ไว้ได้ พระองค์จึงตัดสินใจละทิ้งความสุขในพรหมโลก จุติ หรือตายลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในครรภ์ของพระมเหสี แห่งกษัตริย์องค์ที่ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทรงได้รับพระนามว่าเนมิกุมาร การจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งนี้ เพื่อสืบทอดวงบรรพชิตตามอธิษฐานบารมีที่พระองค์ทรงตั้งไว้ เนมิกุมารทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการบำเพ็ญทาน และรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัดมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ครั้นเมื่อพระราชบิดาทรงเห็นพระเกศางอกขาว ก็ทรงทราบว่าถึงเวลาที่จะมอบราชสมบัติให้โอรสแล้ว จึงทรงมอบราชสมบัติเมืองมิถิลาให้แก่เนมิกุมารขึ้นครองเป็นพระเจ้าเนมิราช ส่วนพระราชบิดาก็เสด็จออกผนวดตามราชประเพณี เมื่อพระเจ้าเนมิราชเสด็จขึ้นของราช พระองค์ทรงปฏิบัติพระองค์อยู่ในทศพิธราชธรรมอย่างเคร่งครัด พระองค์โปรดให้สร้างโรงทานห้าแห่งคือที่ประตูพระนครทั้งสี่ทิศ และอีกหนึ่งแห่งกลางพระนคร ในแต่ละวันพระองค์จะทรงบริจาคทานแก่ประชาชนเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อสงเคราะห์คนยากจนและผู้ด้อยโอกาส ทรงรักษาศีลห้าและศีลอุโบสถอยู่เป็นนิจ และที่สำคัญคือทรงสั่งสอนให้ประชาชนทั่วทั้งแคว้นตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญให้ทานและประพฤติดี ผลจากการบำเพ็ญทานและรักษาศีลของพระเจ้าเนมิราช รวมทั้งการอบรมสั่งสอนประชาชน ทำให้บ้านเมืองมิถิลาสงบสุขร่มเย็น ประชาชนเป็นผู้มีศีลมีธรรม ไม่เบียดเบียนกัน ชื่อเสียงของคุณงามความดีของพระองค์เลื่องลือไปทั่วทั้งสามภพ คือมนุษยโลก สวรรค์ และนรก เหล่าเทวดาในสวงสวรรค์ต่างชื่นชมในพระบารมีของพระองค์ และแม้แต่สัตว์นรกก็ยังได้พ้นจากความทุกข์ทรมานชั่วคราว เพราะบุญญาธิการของพระองค์ วันหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าเนมิราชทรงปฏิบัติธรรมอยู่นั้น พระองค์ทรงเกิดความสงสัยขึ้นในพระทัยว่า ระหว่างการให้ทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ การรักษาศีลอย่างเคร่งครัดไม่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตทางโลก อย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน ความสงสัยนี้ผุดขึ้นในพระทัยของพระองค์หลายครั้ง แต่พระองค์ก็ไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ด้วยพระองค์เอง ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ ผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทรงทราบถึงความขังขานในพระทัยของพระเจ้าเนมิราช ด้วยทิพยโสตด้วยความเคารพในคุณธรรมของพระเจ้าเนมิราช และเพื่อคลายข้อสงสัย อันเป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญธรรม พระอินทร์จึงเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาปรากฏเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเนมิราช พระอินทร์ตรัสว่า ข้าแต่มหาราช หม่อมฉันมาเพื่อแก้ข้อสงสัยที่พระองค์มีพระประสงค์จะทราบว่า ระหว่างการให้ทานกับการประพฤติพรหมจรรย์อย่างไหนจะเป็นกุศลยิ่งกว่ากัน พระอินทร์ทรงอธิบายว่าการเกิดในตระกูลกษัตริย์นั้นก็เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นต่ำ การได้เกิดในเทวโลกก็เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นกลาง ส่วนการจะถึงความบริสุทธิ์สูงสุด คือพระนิพพานต้องประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นสูงสุด การประพฤติพรหมจรรย์นั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากลำบากยิ่งกว่าการให้ทาน เพราะผู้ประพฤติพรหมจรรย์จะต้องละเว้นจากวิถีชีวิตทางโลก ไม่ต้องมีเหย้าเรือน และต้องบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด แม้ว่าการบำเพ็ญพรหมจรรย์จะมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทาน แต่พระอินทร์ก็ทรงเตือนพระเจ้าเนมิราชว่า การกระทำทั้งสองประการนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีงามและควรปฏิบัติควบคู่กันไป ขอให้พระองค์ทรงตั้งใจหมั่นเพียรบริจาคทานและรักษาศีลควบคู่กันไป พระเจ้าเนมิราชจึงทรงคลายความสงสัย และทรงตั้งใจอบรมสั่งสอนประชาชนให้รักษาศีลโดยเคร่งครัดยิ่งขึ้น เมื่อประชาชนในมิถิลานครปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนมิราชอย่างเคร่งครัด ผู้คนจำนวนมากที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาในเทวโลก เทวโลกจึงเต็มไปด้วยเหล่าเทพยดาที่ล้วนมาจากมิถิลานคร ขณะที่นรกกลับว่างเปล่าลงไปมาก เหล่าเทพยดาที่เคยเป็นมนุษย์ในมิถิลานคร และได้มาบังเกิดบนสวรรค์ด้วยบุญที่พระเจ้าเนมิราชทรงสั่งสอนต่างสำนึกในพระคุณของพระองค์อย่างสุดซึ้ง พวกเขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้พบพระเจ้าเนมิราชอีกครั้ง เพื่อแสดงความขอบคุณและฟังธรรมจากพระองค์ เหล่าเทพยดาจึงพากันไปทูลขอต่อท้าวสักกะเทวราชว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์ได้โปรดนำพระเจ้าเนมิราชมาที่สวรรค์บ้างเถิด พวกพระเขาไม่ได้พบพระองค์เลย และอยากจะขอบคุณที่ทรงสั่งสอนให้ประพฤติความดี พระอินทร์ทรงเห็นความตั้งใจจริงของเหล่าเทพยดาและทรงอนุญาตตามคำขอ พระองค์จึงมีพระบัญชาให้พระมาตุลีเทพบุตร ผู้เป็นสารถีประจำราชรถเวชชันนำราชรถลงไปรับพระเจ้าเนมิราชถึงเมืองมิถิลา เพื่อเชิญเสด็จขึ้นมายังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระมาตุลีเทพบุตรได้รับพระบัญชาจากพระอินทร์ก็รีบนำราชรถเวชชัน เทียมด้วยม้าสินทบแก้ว มุ่งหน้าสู่โลกมนุษย์อย่างรวดเร็ว แสงรัศมีจากราชรถและเทพบุตรสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวเมืองมิถิลา
เมื่อพระมาตุลีเทพบุตรมาถึงมิถิลานคร ก็ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเนมิราช และทูลเชิญพระองค์ให้เสด็จไปเยือนสวงสวรรค์ตามคำเชิญของพระอินทร์ และความปรารถนาของเหล่าเทพยดา พระเจ้าเนมิราชทรงตอบรับคำเชิญด้วยความยินดี แต่ก่อนที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระเจ้าเนมิราชทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทอดพระเนตรนรกก่อน พระองค์ทรงต้องการเห็นผลแห่งกรรมชั่วด้วยพระองค์เอง เพื่อจะได้นำไปสั่งสอนประชาชนให้ละเว้นจากบาปกรรม พระมาตุลีเทพบุตรจึงนำพระราชรถ พาพระเจ้าเนมิราชไปยังอบายภูมิหรือนรกก่อน เมื่อราชรถเวชยันต์มาถึงนรก พระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นความน่าสะพรึงกลัว และความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของสัตว์นรก พระองค์ทรงเห็นสัตว์นรกที่ถูกทรมานด้วยวิธีการต่างๆนานา ตามผลกรรมที่พวกเขาเคยกระทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ บางพวกถูกไฟเผาไหม้ บางพวกถูกสัตว์นรกกัดกิน บางพวกถูกต้อนให้วิ่งไปในกระทะทองแดงเดือด พระเจ้าเนมิราชทรงรู้สึกสลดพระทัยอย่างยิ่งที่ได้เห็นภาพเหล่านั้น พระองค์ทรงตระหนักถึงวิบากกรรมอันน่ากลัวของผู้ที่ประพฤติชั่ว และทรงระลึกว่าตนเองและประชาชนจะต้องไม่ประพฤติชั่ว เพื่อหลีกเลี่ยงการตกนรกเช่นนี้ การได้เห็นนรกด้วยพระองค์เอง ยิ่งตอกย้ำความตั้งใจมั่นคงในการบำเพ็ญความดี และสั่งสอนประชาชนให้ละเว้นความชั่ว พระมาตุลีเทพบุตร ได้อธิบายถึงบาปกรรมต่างๆ ที่ทำให้สัตว์นรกต้องมาเสวยผลกรรมเช่นนี้ หลังจากที่พระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรนรกจนทั่วแล้ว พระมาตุลีเทพบุตรก็นำพระองค์ขึ้นสู่สวงสวรรค์ต่อไป เมื่อราชรถเวชยันต์เคลื่อนขึ้นสู่สวรรค์ พระเจ้าเนมิราชทรงพบกับภาพที่งดงามตระการตาและน่ารื่นรมอย่างยิ่ง ซึ่งแตกต่างจากนรกโดยสิ้นเชิง พระองค์ทรงเห็นวิมานที่สวยงามวิจิตรตระการตา สวนอันร่มรื่น เต็มไปด้วยพันไม้ทิพย์ และเหล่าเทพบุตรเทพธิดาผู้มีรัศมีผ่องใสเปล่งปลั่ง พระมาตุลีเทพบุตร ได้นำพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรวิมานต่างๆ และอธิบายถึงบุญกรรม ที่ทำให้เหล่าเทพยดาเหล่านั้นได้มาเสวยสุขบนสวรรค์ เหล่าเทพยดาต่างก็มาต้อนรับพระเจ้าเนมิราชด้วยความยินดีและชื่นชม พวกเขาแสดงความขอบคุณที่พระองค์ทรงสั่งสอนให้พวกเขาประพฤติความดีเมื่อครั้งเป็นมนุษย์จนได้มาเกิดในสวงสวรรค์นี้ ในที่สุด พระมาตุลีเทพบุตร ก็นำพระเจ้าเนมิราชมายังวิมานสุธรรมาเทวสภา ซึ่งเป็นที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์ทรงต้อนรับพระเจ้าเนมิราชด้วยความปิติยิ่ง และทรงเชิญชวนให้พระองค์ประทับอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน เพื่อเสวยทิพยสมบัติและสุขสำราญ แม้จะทรงได้รับเชิญให้ประทับอยู่บนสวรรค์ แต่พระเจ้าเนมิราชไม่ทรงตอบรับ พระองค์ทรงเห็นว่า การจะได้ทิพยสมบัติของเทวดานั้น ควรจะได้มาด้วยการสร้างบุญกุศลด้วยตนเอง ไม่ใช่ด้วยการรับเชิญ พระองค์ทรงเห็นว่า หน้าที่ของพระองค์คือการกลับไปปกครอง และสั่งสอนประชาชนในโลกมนุษย์ เพื่อให้พวกเขาสร้างบุญกุศล และหลีกเลี่ยงบาปกรรม เพื่อที่จะได้ไปบังเกิดในสุคติภูมิ พระเจ้าเนมิราชจึงทรงผราบบังคมทูลลาพระอินทร์และเหล่าเทพยดาในสวรรค์ แล้วเสด็จกลับสู่มิถิลานครด้วยราชรถเวชยันต์ เมื่อกลับมาถึงโลกมนุษย์ พระองค์ได้ทรงเล่าเรื่องราวที่ได้ทอดพระเนตรเห็นทั้งในนรกและสวรรค์ให้ประชาชนฟังอย่างละเอียด พระองค์ทรงย้ำเตือนถึงผลของบุญและบาปว่ามีจริง และสอนให้ประชาชนตั้งมั่นประกอบแต่กรรมดี บริจาคทาน และรักษาศีลต่อไป เพื่อที่จะได้ไปเกิดในเทวโลก และมีความสุขในทิพยวิมาน ประชาชนชาวมิถิลา ต่างพากันสรรเสริญพระคุณของพระเจ้าเนมิราช และตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์อย่างเคร่งครัดยิ่งขึ้น บ้านเมืองจึงยังคงร่มเย็นเป็นสุข และผู้คนก็ต่างรักในการทำความดี พระเจ้าเนมิราช ทรงครองแผ่นดินด้วยความเป็นธรรม ทรงรักษาศีลและบริจาคทานอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเวลาผ่านไป พระเจ้าเนมิราชทรงเห็นพระเกศเกศางอกขาวเพียงหนึ่งเส้นอีกครั้ง พระองค์ทรงตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสังขาร และทรงเห็นว่าถึงเวลาที่จะออกผนวดเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ตามราชประเพณี และอธิษฐานบารมีที่ทรงตั้งไว้ พระองค์จึงทรงมอบราชสมบัติแก่พระราชโอรส แล้วเสด็จออกผนวดเป็นฤาษีที่ป่ามะม่วง พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรเจริญฌานสมาบัติจนบรรลุธรรม และเมื่อสวรรคตก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกอีกครั้ง เนมิราชชาดกจึงเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ในการทำความดีของพระโพธิสัตว์ การยึดมั่นในศีลธรรม และการบำเพ็ญทานอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะต้องละทิ้งความสุขสบายทางโลก และทิพยสมบัติในสวรรค์ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน และการบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดคือ พระโพธิญาณ